ช่วงนี้อากาศที่เยอรมันร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนเหมือนอยู่ที่ไทยเลย อุณหภูมิวันนี้ สามสิบ องศาเลยค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าที่เยอรมันจะร้อนได้ขนาดนี้ เพราะถ้าวันไหนฝนตกแล้วก็อุณหภูมิจะลดเหลือแค่ประมาณ สิบ องศา ค่อนข้างหนาวแล้วก็เย็นมากๆ ฤดูกาลที่เยอรมันเปลี่ยนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจริงๆ วันนี้อากาศดีขนาดนี้ก็ไม่พลาดที่จะออกมาข้างนอกกับลุงเบน พาลุงเบนมาอาบแดดสนุกกันข้างนอกซะหน่อย ลุงเบนก็โชว์ skill การเล่นโรลเลอร์เบลดให้หนูนาดูนะคะ ไอเราก็อยากเล่นเหมือนกัน แต่ว่าท้องอยู่ กลัวล้มและเป็นอันตรายต่อลูกในท้อง จะนั่งดูเฉยๆก็รู้สึกเบื่อ เลยไปเอาสกูตเตอร์มาขับเล่น ทีนี้ก็สนุกใหญ่เลย ที่ที่หนูนาเล่นอยู่ตอนนี้เป็นสนามบินเก่าของเมืองเบอร์ลินค่ะ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตมากๆ ช่วงเวลานี้ผู้คนก็จะออกมาอาบแดดกัน เห็นแล้วรู้สึกร้อนแทนเลย มีอย่างหนึ่งที่หนูนาเห็นแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆสำหรับที่นี่ คือการที่เขามีพื้นที่สวนสาธารณะ ให้ทุกคนมาปลูกผักหรือปลูกดอกไม้ตามใจชอบได้เลย ถ้าเราเอาอะไรมาปลูกเราก็ mark ที่ของเราไว้ พอผักเราโตแล้วเราก็เก็บไปกินได้เลยค่ะ เป็นไอเดียที่น่ารักมากๆ พอกลับถึงบ้านปุ๊บก็รีบทำกับข้าวกินกันก่อนเลย หมดแรงกันทั้งสองคนเลยค่ะ
อืม
Although we cooked this together, actually.
ทำกับข้าวด้วยกัน
Yes.
As always. Very good.